วิธีการเปลี่ยนปุ่มเพิ่มเพื่อนแบบนี้ ให้เป็นปุ่มผู้ติดตามแบบนี้นะคะ มีวิธีการเปลี่ยนยังไงสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการนี้ตามมาค่ะ อันดับแรกมาที่หน้าจอโฮมโทรศัพท์ที่ใช้ทำการสาธิต Android Samsung ให้เราแตะเข้าไปที่แอป Facebook นะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่เส้น 3 เส้นมุมบนได้เลยค่ะ มายังหน้านี้แล้วนะคะ ไปที่ไอคอนการตั้งค่ามุมบนนะคะ แตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะสไลด์แถบตรงนี้ขึ้นไปนะคะ แล้วไปที่หัวข้อกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะคะ ให้เราแตะไปที่หัวข้อวิธีที่ผู้อื่นค้นหาและติดต่อคุณนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้นะคะ ไปที่หัวข้อใครบ้างที่สามารถส่งคำขอเป็นเพื่อนถึงคุณได้นะคะ ให้เราแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแตะไปที่คำว่าเพื่อนของเพื่อนนะคะ ติ๊กให้เป็นเครื่องหมายสีน้ำเงินเหมือนในคลิปนะคะ จากนั้นแตะบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะคะ ปัดหน้าจอออกไปได้เลยนะคะ แล้วแตะไปที่ Facebook อีกครั้งหนึ่งนะคะ แตะไปที่เส้น 3 เส้นมุมบนค่ะ แตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะคะ ให้เราแตะไปที่จุด 3 จุดแนวนอนตรงนี้แตะเข้าไปค่ะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้เราแตะไปที่คำว่าดูในมุมมองของนะคะนั้นนะคะเราก็จะเห็นปุ่มเพิ่มเพื่อนนะคะ เปลี่ยนเป็นปุ่มติดตามตรงนี้นะคะ วิธีการนี้ทำง่ายๆสำหรับใครที่ยังไม่รู้ลองทำดูค่ะ เห็นว่าคลิปดีมีประโยชน์อย่าลืมแชร์แบ่งปันเป็นกำลังใจผู้จัดด้วยนะคะ